สวัสดีครับ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ อยากพูดภาษาอังกฤษให้คล่องปรื๋อเลย แต่พอจะเริ่มปุ๊บอ้าวไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี วันนี้เลยครับ เราจะมาสร้างแผนที่ที่ชัดเจนมาก ๆ ที่จะพาเราทุกคนไปถึงเป้าหมายนั้นด้วยกันแบบ step by step เลย อยากพูดอังกฤษเก่งๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง อืม คำถามนี้ผมว่ามันค้างอยู่ในใจของหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย จะไปทางไหนต่อดี ไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะความรู้สึกแบบนี้แหละ คือจุดสตาร์ทของคนเก่งๆ ทุกคนเลย แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาหาทางก้าวข้ามมันไปพร้อม ๆ กันครับ แล้วทำไมต้องใช้เครื่องมือยุคใหม่ล่ะ เอาง่ายๆเลย ลองนึกภาพตามนะคะ เราสามารถหยิบมือถือขึ้นมา ฝึกภาษาตอนรอรถไฟฟ้า ตอนพักเที่ยง หรือแม้แต่ตอนนอนเล่นอยู่บนเตียงก็ได้ สะดวกสุดๆ แถมยังประหยัดเงินค่าคอร์สไปได้เยอะมาก แล้วที่สำคัญคือเราได้เรียนจากเรื่องที่เราอินจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นหนัง เพลง หรือเรื่องเที่ยว มันเลยทำให้การเรียนไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับ เอาละครับ พร้อมจะเริ่มก้าวแรกกันหรือยัง บนแผนที่ของเราเนี่ย จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ ก็คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งครับ เพราะไวยากรณ์เนี่ยมันก็เหมือนกับเสาเข็มของบ้านเลย ถ้าเสาเข็มไม่แน่นนะฮะ บ้านก็อยู่ไม่ทนแน่นอน พอได้ยินคำว่าไวยากรณ์หรือ grammar ปุ๊บ หลายคนอาจจะแบบ โอ๊ย เบือนหน้าหนีเลยใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันคือคู่มือการใช้ภาษาที่จะทำให้เราพูดได้แบบถูกต้อง และโคตรมั่นใจเลย อย่างหนังสือเล่มนี้ก็เหมือนเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมทุกอย่างที่จำเป็นไว้ให้เราหมดแล้ว ประโยคนี้โดนใจใครหลายคนเลยใช่ไหมครับ คือพูดไปก็กลัวไปว่า เอ๊ะ เราพูดถูกหรือเปล่านะ ไอ้ความไม่มั่นใจนี่แหละครับ คือกำแพงใหญ่เลยที่ทำให้เราไม่กล้าพูด การที่เรามีพื้นฐานไวยากรณ์แน่น ๆ เนี่ย มันจะช่วยทลายกำแพงนี้ออกไปทำให้เรากล้าพูดมากขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นเทพไวยากรณ์ท่องได้ทุกกฎนะครับ แค่เข้าใจพื้นฐานมาก ๆ อย่างชนิดของคำหรือ parts of speech ก็พอแล้ว มันเหมือนกับการรู้ว่าในประโยคเนี่ย ใครทำอะไรที่ไหน อย่างประโยค I eat rice เราแค่ต้องรู้ว่า I คือคนทำ eat คือการกระทำ แล้วก็ rice คือสิ่งที่โดนกระทำ แค่นี้เอง การสร้างประโยคในหัว มันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย พอเรามีรากฐานที่แข็งแรงแล้วก็ถึงเวลาหาอุปกรณ์หรือเครื่องมือมาช่วยฝึกฝนกันครับ ซึ่งในยุคนี้เนี่ย โอ้โห แอปพลิเคชันต่างๆ ก็เปรียบเหมือนฟิตเนสส่วนตัว ที่จะช่วยปั้นกล้ามเนื้อภาษาอังกฤษของเราให้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการเลือกเครื่องมือให้มันใช่กับเป้าหมายของเรา อย่างในตารางนี้เลย ถ้าใครอยากได้สำเนียงเป๊ะๆ แบบว่า โอ้โห นึกว่าเจ้าของภาษามาเอง จัดไปเลยครับ Elsa Speak แต่ถ้าบอกว่า เฮ้ย อยากมีเพื่อนต่างชาติไว้คุยจริง ๆ จัง ๆ เลย อันนี้ต้อง HelloTalk ครับ ตอบโจทย์มาก หรือถ้าเป็นสายเสพคอนเทนต์ ชอบเรียนจากวิดีโอสั้นๆ สนุกๆ นะคะ แอปเค้กนี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย แล้วสุดท้าย ใครที่เบื่อการท่องศัพท์แบบเดิมๆ อยากให้มันเป็นเกมสนุกๆ Memrise นี่แหละครับ คือคำตอบ ลองดูว่าสไตล์ไหนที่ใช่สำหรับเราที่สุด แล้วนี่คือความเจ๋งของเทคโนโลยีสมัยนี้ครับ แอปอย่าง Elsa Speak เนี่ยเขาใช้ เอ ไอ มาช่วยฟังการออกเสียงของเราแบบคำต่อคำเลยนะ แล้วบอกเลยว่าเราต้องปรับลิ้นยังไง วางปากตรงไหน โห มันเหมือนมีครูฝรั่งส่วนตัวมานั่งกระซิบสอนอยู่ข้างๆ เลยล่ะครับ ส่วน Hello Talk เนี่ยจะพาเราไปเจอโลกทั้งใบของจริงเลยครับ คือเราจะได้คุยกับคนจริง ๆ กว่า สามสิบ ล้านคนทั่วโลก ลองนึกดูสิครับ มันไม่ใช่แค่การฝึกภาษานะ แต่มันคือการได้เรียนรู้วัฒนธรรม ได้เห็นว่าเขาใช้คำใช้สแลงอะไรกันจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งของแบบเนี้ยมันหาไม่ได้ในตำราเรียนแน่นอน โอเค ตอนนี้เรามีรากฐานแล้ว มีเครื่องมือครบมือแล้ว ก็ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดครับ คือการลงมือทำ เราจะมาเปลี่ยนเป้าหมายที่ดูเหมือนจะไกลโพ้น ให้กลายเป็นแผนการฝึก สามสิบ วัน ที่ใครๆก็ทำตามได้ มาดูกันเลยครับ นี่คือแผนการฝึก สี่ สัปดาห์ครับ จะเห็นเลยว่ามันมีโครงสร้างที่ชัดเจนมาก week แรกเนี่ยเราจะเน้นสร้างความคุ้นเคยก่อนเลย ฝึกบทสนทนาง่ายๆ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อน พอเข้า week ที่ สอง ก็จะเข้มข้นขึ้นมาหน่อย ลองเล่าเรื่องหรือคุยในหัวข้อที่เฉพาะเจาะจงขึ้น ส่วน week สามเราจะเริ่มเอาคอนเทนต์ที่ยากขึ้นมาใช้ อย่างเช่นข่าวหรือคลิปจากหนัง แล้วพอถึง week สุดท้ายก็คือการลุยของจริงเลยครับ ฝึกใช้ในสถานการณ์จำลองไปเลย เห็นภาพความก้าวหน้าชัดเจนเลยใช่ไหมครับ จากแค่การทักทายง่ายๆ แนะนำตัวเองในสัปดาห์แรก พอถึงสัปดาห์ที่ สี่ เราจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนขึ้น อย่างการไปหาหมอ หรือแม้แต่การพรีเซนต์งานได้เลย แผนนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้เราเห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ ภายในเดือนเดียวเลยครับ และแล้วก็มาถึงไม้ตายของเราในวันนี้ครับ ตัวช่วยสุดล้ำที่จะเข้ามาเปลี่ยนเกมการเรียนภาษาของเราไปตลอดกาลนั่นก็คือ คู่ฝึกซ้อมที่เป็น เอ ไอ นั่นเองครับ ไม่มีคนให้ฝึกพูดด้วย ปัญหาสุดคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเรียนภาษาไหน ทุกคนต้องเจอจุดนี้ แต่ข่าวดีก็คือ ปัญหานี้กำลังจะกลายเป็นอดีตไปแล้วครับ และนี่คือคำตอบครับ ด้วยแอปอย่าง ChatGPT เราจะมีคู่สนทนาส่วนตัวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวันเลย และที่สำคัญที่สุดนะคะ คือ เอ ไอ ไม่เคยตัดสินเราเลยครับ เราจะพูดผิดพูดถูกกี่ร้อยครั้งก็ได้ เขาพร้อมจะคุยกับเราเสมอทำให้เราฝึกได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องอายใครเลยแม้แต่นิดเดียว และนี่คือคาถาวิเศษที่ทุกคนเอาไปใช้ได้เลยทันที แค่เปิดแอปขึ้นมา แล้วพิมพ์หรือพูดประโยคนี้เข้าไปพรึบ ChatGPT ก็จะแปลงร่างเป็นคู่สนทนาให้เราทันทีเลย ง่ายและทรงพลังมากๆเลยครับ ลองดูนะฮะ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ มีทริคเด็ดอีกอย่างคือ นอกเหนือจะให้ เอ ไอ เป็นเพื่อนคุยแล้วเนี่ย เรายังขอให้เขาเป็นโค้ชส่วนตัวให้เราได้ด้วย แค่ลองเพิ่มประโยคนี้เข้าไปตอนท้ายครับ เอ ไอ ก็จะช่วยชี้เลยว่า เออ ตรงนี้เราควรปรับปรุงนะ ตรงนั้นเราทำได้ดีแล้ว เพื่อให้เราเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เอาละครับ เราเดินทางมาถึงจุดหมายสุดท้ายของแผนที่กันแล้ว ทีนี้เรามาทบทวนเส้นทางทั้งหมด ที่จะพาเราไปสู่ความคล่องแคล่วในการพูดภาษาอังกฤษกันอีกสักครั้งนะครับ สรุปหัวใจสำคัญก็คือ การเอาทุกอย่างมาใช้ร่วมกันครับ หนึ่ง. คือสร้างรากฐานให้แน่น สอง. คือเลือกเครื่องมือที่ใช่สำหรับเรา สาม. คือทำตามแผนอย่างสม่ำเสมอ และ สี่. ใช้ เอ ไอ เป็นตัวช่วยพิเศษ แค่ทำตามนี้เส้นทางสู่การพูดภาษาอังกฤษแบบคล่องๆ ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วครับ และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ วันนี้ประโยคแรกที่จะเริ่มเอาไปฝึกพูดคือประโยคอะไรดีครับ เพราะการเดินทางหมื่นลี้สู่ความคล่องแคล่วเนี่ย มันเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับ